ขายที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่ ตำบลบ้านค่าย จังหวัดระยอง ที่สวยมาก สามารถเข้าได้หลายทาง และอยู่ใจกลางเมืองบ้านค่าย อยู่ห่างจากเซ็นทรัล ระยองเพียง สิบเอ็ด กิโลเมตร ขายเพียง สองล้านห้าแสน บาท